Bonjour สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานสะใภ้ฝรั่งเศสสิพามาเดินห้างเด้อค่ะ คิดอยากกินเนื้อน้ำตกค่ะ ก็เลยมาซื้อของเล็กๆน้อยๆ มื้ออื่นก็ไปใส่บาตรนำเนาะค่ะ ก็เลยกะว่าเออมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีกว่าเนาะค่ะ ว่าห้างบ้านเขาเมืองเขามันเป็นจั่งใด ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มีแผนกเนื้อ แผนกเค้ก โยเกิร์ต ก็คล้ายๆบ้านเราล่ะเนาะค่ะ แถวนี้ก็สิเป็นแบบเป็นพวกผลไม้ผักสดเนาะค่ะ ถัดมาอีกก็เป็นพวกปลาสด พวกชีส พวกเนื้อแห้งฝรั่งกับข้าวที่สำเร็จรูปเนาะ อันนี้คือคุณนายแม่นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นปีนี้นะคะ ลายอนิมาลเนี่ย มาแรงมากเลยค่ะ มีแต่เสื้อลายเสือเนาะค่ะ เซ็กซี่ขนาด ไปกันค่ะ ไปต่อ ตอนนี้ก็กำลังเลือกผลไม้ค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นอยู่วัดเพิ่นมีงานตักบาตรเนาะค่ะ บุญข้าวสากบ้านเรา มื้ออื่นวัดเพิ่นก็จัดงานเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยคนลาวมาทำบุญใส่บาตรกันเนาะค่ะ อันนี้ก็เลือกผลไม้ซอยคุณหญิงแม่อยู่นะคะ เห็นบักแตงโมแล้วอยากค่ะ แต่พอเห็นราคาแล้วขอบายบายค่ะ หน่วยน้อยๆหนึ่งก็ห้ายูโรค่ะ ผลไม้ก็เป็นตากินทุกอย่างเนาะค่ะ สดๆทั้งนั้นเลยจ้า โซนผักก็สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาทางนี้ค่ะ ทางนี้คือน่าสนใจแรงค่ะ ขวดแชมเปญนะคะ เห็นแล้วน้ำลายเสาะค่ะ มาทางนี้ก็เป็นพวกไวน์แดงเนาะค่ะ ของโปรดเลยค่ะ อืม หลายคักเนาะค่ะ กำลังสิเลือกไวน์แดงค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำตกเนาะค่ะ จักสิเอาขวดใดยี่ห้อใด อันนี้ก็แซ่บค่ะ แต่ขวดละห้ายูโรก็ขอวางก่อนเด้อค่ะ ย่างไปย่างมาหาอยู่หั้นล่ะค่ะ หาขวดถูกๆไว้ก่อน แต่ว่าก็ขวดถูกหลายก็บ่แซ่บเด้อค่ะ เอาขึ้นมานิดนึงเนาะค่ะ พอแล้วจ้า อีนางพอแล้วค่ะ นี่ค่ะขวดนี้ แถวนี้ก็เป็นแถวเครื่องสำอางเนาะค่ะ บ่มีหยังมากมายค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็ไปจ่ายเงินกันค่ะ ตอนจ่ายเงินบ่ได้ถ่ายเด้อค่ะ คนหลายแรง ได้ใบเสร็จไปเล่นเกมค่ะ ลุ้นรางวัลนำเขาเนาะค่ะ ว่าสิได้บ่ ให้ผู้บ่าวส่ำน้อยไปก่อนเลยค่ะ แอบถ่ายผู้บ่าวส่ำน้อยผมทองเนาะค่ะ นางก็สแกนนะคะ คิว อาร์ code สแกนแล้วนางก็หันมาบอกแม่นางว่า โอ๊ยบ่ได้ ที่นางมั้งค่ะ นี่ก็สแกนอยู่นะคะ บ่ได้คือกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้